65แล้วนะคะ
แสดงว่า
เดินวันละ10,000 กว่าก้าว ในสวน
พลังยาดองเนาะ
พลังยาดอง แต่คงไม่เป็นอะไรนะ ไอเรื่องแม่ลำยอง
ไม่ถึงขนาดนั้น วันนี้ผมจะพาท่านมาเยี่ยมครอบครัวของเพื่อนรุ่นพี่นะฮะอยู่ที่เขาค้อนะครับ ครอบครัวนี้เขามีการดูแลสุขภาพนะครับ ถึงแม้ว่าจะทำงานหนัก ทั้งในแปลงหรือว่าในสำนักงาน แต่ว่าสองผัวเมียเขาก็มีวิธีในการดูแลสุขภาพครับ ก็คือมียาดองสารพัด ชนิด แล้วก็มีจุลินทรีย์หมักนะครับ ที่ทำให้สุขภาพของทั้งสอง แข็งแรงดีนะครับ
เอาขยะไปทิ้งถังไอ้ถังใส่
นี่เป็นสูตรกระชายดำครับ กินแล้วบำรุง ภายในนะครับ
ไอ้ไม่ใช่กระชา
กระชายดำ
กระชายดำกระชายดำล้วนๆกระชายดำล้วนๆ
ล้วนๆนี่คือดองกับ
ไอ้
ไอ้แน่นใช่ไหมครับกับเหล้าเนาะ
เห ล้าขาวเนี่ย
เห็น
กระชายดำล้วนๆเหล้าขาวมาจากพะเยา
นิพนธ์บอกว่าเอามาจากพะเยาเนาะ
แล้วก็กระชายดำปลูกเอง
ครับครับ
ปลอดสาร
ครับ
กระชายดำแล้วก็เนี่ยนี่2 ปีละ
ครับ
ถือว่าเป็นหัวเวลาเราจะกินเราก็เอาออกมาแล้วก็เราก็มาปรุงน้ำผึ้งอะไรเอามาผสมมานั่นปรุงรสใหม่
อ๋อต้องปรุงด้วยเหล้าอีกทีเหรอครับ
รสใหม่ ปรุงน้ำผึ้งเพราะว่ามันจะเข้มข้นหรือปรุงเหล้าเพิ่มเหล้าไปก็ได้มาปรุงใหม่อันนี้ถือว่าเป็นหัวเชื้อมันเนี่ยจากกระชายดำไอ้ดำดำเนี่ยมันเห็นไหมสีมันออกมันจะออกขาวละ
อ๋อ อืม ครับครับ
ตัวกระชายอ่ะ
อื
มันออกมาเป็นนิ่มหมดละ
ม แสดงว่ากระชายดำถ้าช่วงที่ไม่มีราคาเราก็มา
ใช่
เพิ่มมูลค่ามาเป็นยาเนาะ
เพิ่มมูลค่าได้ได้ ไป
แล้วพี่สองคนดองกันมาเยอะเนี่ยกินกันหมดเหรอพี่
ก็ ไปเรื่อยๆเผื่อเพื่อนมา <laughs> มีเพื่อนจากอุทัยแบ่งไปโหลนึง
สูตรนี้ไอ้แน่น
ไม่รู้อะไรมั่งนะ
ดองกัญชาแล้วก็มี
อะไรไม่รู้อันนั้นพี่ไม่รู้นะ
สมุนไพรอีกหลายตัว
เขาไปเอามาจากไหน
เป็นแผ่นๆน่าจะเป็น ฝางนะครับ น้ำเข้มข้นมากนะครับไอ้นี้น่าจะเป็นยาบำรุง อีกสูตรหนึ่งที่ ทำให้เลือดลม ไหลเวียนดีเป๊กสองเป๊กก่อนอาหารตอนเย็นนะครับคลายปวดคลายเมื่อย พี่เขายังมีน้ำจุลินทรีย์หมักนะครับ เป็นการเอาเห็ดสารพัดอย่างมาหมัก แล้วก็ใช้จุลินทรีย์ที่ได้เนี่ยเอามาดื่ม ช่วงเช้าๆนะครับ ถือว่าเป็นการปรับสมดุลในร่างกาย พี่เขาบอกว่าได้ผลดีจริงๆครับ
ลองน้ำผึ้งแล้วก็ เวลาเราดื่มเรากินเนี่ยคือประมาณ1ช้อนเนี่ยก็ผสมน้ำเปล่าเราก็ดื่มไปเลยนะคะ
ครับ
ก็จากที่ทานมานี่เป็นโหลที่3แล้ว มันจะปรับสมดุลร่างกายของเราแล้วก็ทุกอย่างที่ว่าอะไรอย่างคนมีกลิ่นตัว
โอ้โห ครับครับ
หรือว่าเราขับถ่ายออกมาเนี่ยมันมีกลิ่นนะ
ครับ
มันกลิ่นมันจะหายไป
แสดงว่ากินผัวเนี่ยหอมถึงเมีย
ใช่
<laughs>
คนกินเต่าอ่ะคนมีกินเต่าอ่ะกินเนี่ยจุลินทรีย์เห็ดเดี๋ยวนะหายไปเลย
อ่า จุลินทรีย์มันไปกินกลิ่นเต่าหมดเลยเนาะ
ไม่ใช่มันไป้ช่วยกินหมดเลย
โอ แปลกไป ครับครับ
ขับถ่ายอะไรดีแล้วก็ จะไม่เมื่อยเหมือนกันมันจะไม่ล้าเหมือนมันกระปี้กระเป๋าเราทำงาน
อืมครับครับครับ
มันก็จะพอตอนเช้าเราจุลินทรีย์เห็ดตอนเย็นเรายาดองเป๊ก
ยาดองไอ้แน่นสักเป๊กสองเป๊กอ่า
เนี่ยแค่ประมาณนี้
ประเภทผัวเป๊กเมียเป๊ก
ผัวเป๊กเอ้ยผัวสงสัยจะหลายเป๊ก ผัวคงจะหลายเป๊ก
ก็เป็นความบันเทิงยามที่เพื่อนๆพี่น้องได้เจอกัน เคยเมืองน่านเองก็ได้ชิม ยาดองหลายสูตรครับก็ต้องยอมรับว่า ของเขาดีจริงๆ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ